สวัสดีครับพี่น้องชาวกระป๋อวาไรตี้ครับวันนี้เราก็มีกระบะเล็กครับมานำเสนอกันนะครับนะ อ่าคันนี้เป็น Mazda ครับ Familia นะครับนะเป็นรถปี หนึ่งเก้าแปดเก้า ครับ ราคาผู้ขายตั้งไว้ที่ ห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับใคร อยากได้รถเก่าทรงนี้ไว้ใช้งานครับเอาไปดูแลต่อเอาไว้ปั้นนะครับก็ ลองดูนะครับนะ อ่ารายละเอียดคันนี้เป็นเครื่องเดิมครับเครื่องดีครับอ่าสภาพประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับวิ่งทางไกลได้สบายนะครับเจ้าของบอกนะ วิ่งสองร้อยกิโลนี่สบายๆนะครับ ภายในนี่เดิมโรงงานครับแอร์เย็นครับสีสภาพประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไฟท้ายแท้นะครับ ยางดอกยางหนาครับเกียร์ดีครับเกียร์วัดต่างๆนี่ใช้ได้ครบครับ คัสซี พื้นกระบะอ่าพื้นในรถนี่สวยไม่มีผุนะครับ เบรกดีครับระบบไฟนี่ออกครบครับช่วงล่างแน่น อ่าคันนี้รถอยู่สันทรายนะครับจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็ สนใจก็สามารถติดต่อไปได้ครับผ่านลิงก์ Facebook ด้านล่างคลิปเลยนะครับของเจ้าของรถโดยตรงเลยนะครับนะ ลองไปพูดคุยดูก่อนครับแล้วก็สงสัยอะไรเพิ่มเติมก็ขอคลิปเพิ่มเติมกันได้นะครับ นี่ก็ข้อดีของการ ติดต่อกันทางข้อความนะครับแล้วก็เอาไว้เป็นหลักฐานด้วยนะครับในการซื้อขายนะ เจ้าของบอกว่ามีบริการส่งนะครับนะ ก็ยังไงก็ไปดูตัวจริงก่อนตัดสินใจจ่ายเงินนะครับนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับฝากกดติดตามไว้ด้วยครับมีรถเข้ามาใหม่ท่านจะได้ไม่พลาดผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ